ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัลนะครับในส่วนของการหารายได้เสริมออนไลน์นะครับที่จะเป็นในส่วนของบัญชี Shopee Pay นะใครที่อยากจะทำเงินออนไลน์นะครับโดยที่ไม่อยากลงทุน อยากจะถอนเงินเข้า True Money Wallet Shopee Pay เหรียญคริปโตดูได้ในคลิปนี้ทำฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับจะเป็นมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถสมัครทำได้เลยลิงก์การสมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นเลยเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปเหมือนกัน สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่ 1 เลยนะต่อมานะครับเรามาดูขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นกันก่อนนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ใช้ในการหาเงินออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee Pay True Money Wallet หรือว่าเหรียญคริปโต Bitcoin ในส่วนของเว็บไซต์นี้ทำได้ทั้งหมดเลย ตัวเว็บไซต์เนี่ยมีชื่อว่า bucksify.com เพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็เคยใช้งานกันไปบ้างแล้วนะ ส่วนใครที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกเลย ดูให้จบก่อนหากสนใจในการใช้งานหรือว่าอยากจะลองสมัครทำดูเนี่ยก็ค่อยไปสมัครภายหลังได้นะ ในส่วนของหน้าตาของ Bucksify เนี่ยเมนูทั้งหมดนะครับจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะ การใช้งานเนี่ยแนะนำให้ใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับไม่ว่าจะเป็นในมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ สามารถใช้ผ่านตัว Google Chrome ได้ เพราะว่าตัว Google Chrome เนี่ยมันสามารถแปลภาษาไทยได้นั่นเอง พอเราสมัครเสร็จก็หน้าหลักของหน้าเว็บไซต์เนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลย ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือจะขึ้นแบบนี้ ตรงหน้านี้เนี่ยมีอะไรบ้างก็จะเป็นในกรอบสีม่วงเนี่ยจะเป็นชื่อบัญชีของเราระดับเลเวลนะครับแล้วก็ด้านขวามือจะมีทั้งหมด4สีเนาะมีสีส้มนะครับเป็นรายโบนัสรายวันนะครับที่เราสามารถรับได้ทุกวันเลยนะครับสำหรับการทำโบนัสรายวันเนี่ยคือเราจะต้องมีคะแนนอย่างน้อย 600 คะแนนจากการทำข้อเสนอ หรือว่าทำแบบสำรวจนะครับถึงเราจะกดรับตรงนี้ได้นะ แล้วก็ในกรอบสีเขียวนะครับก็จะเป็นโบนัสความภักดีอันนี้เราก็สามารถรับได้ทุกวันนะครับเป็นการกดเช็คอินแต่ว่าเราจะต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย 150 คะแนนจากแบบสำรวจ และก็ข้อเสนอนะครับในกรอบสีดำนะครับอันนี้จะเป็นรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะที่ทุกคนสามารถทำได้เลย และก็เป็นภารกิจประจำวัน 10 ภารกิจนะครับถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยเราจะมีคะแนนตรงนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นธุรกรรมล่าสุดนะครับ10 รายการที่เราได้รับคะแนนมานั่นเอง เมนูที่ 2 จะเป็นในส่วนของเมนูการถอนเงิน การถอนเงินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น 2 วิธี 1 คือการถอนเงินในพวกของเหรียญคริปโตนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Dogecoin Ethereum ต่างๆนะครับที่เราสามารถถอนได้จากเว็บไซต์นี้นะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการหาเหรียญคริปโต หรือว่าทำเหรียญคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถถอนได้จากเว็บไซต์นี้เหมือนกัน ขั้นต่ำในการถอนแต่ละเหรียญคริปโตเนี่ยจะใช้คะแนนไม่ได้เท่ากันทั้งหมดนะ เราจะต้องเข้าไปดูขั้นต่ำแล้วก็จำนวนคะแนนที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก่อนว่าใช้กี่คะแนนนะครับ ในส่วนของกระเป๋าเงินครับที่เราสามารถรับได้จากเว็บไซต์นี้ไม่ได้จำกัดกระเป๋าเนาะ เราจะใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการเก็บเหรียญคริปโตนะครับ ช่องทางที่ 2 จะเป็นในส่วนของบัตรของขวัญนะครับสำหรับบัตรของขวัญเนี่ยก็จะมีในส่วนของ True Money Wallet True Money ก็คือบัตร True เนาะ แล้วก็เป็น Shopee Pay AIS Lazada Lotus Grab หรือว่าช่องทางอื่นๆ ที่เราสามารถเลือกแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็มีค่อนข้างหลายรายการเนาะที่เราสามารถเลือกได้ ใครชอบแนวทางไหน อยากจะเลือกรายการไหนก็เลือกได้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของเกม Free Fire ด้วยนะ ใครที่เป็นสายเล่นเกม Free Fire สามารถกดเข้ามาแลกตรงนี้ได้ ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นนะ ผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปรีวิวให้เนาะ ใครที่เป็นสายเล่นเกม Free Fire เนี่ยก็สามารถแลกโดยตรงได้เลย หรือเราจะแลกเป็นในส่วนของTrue Money Wallet หรือว่าบัตร True ก็ได้ แล้วก็เอาไปเติมทีหลังได้เหมือนกันนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมแลกเป็นในส่วนของ Shopee Pay ไปเนาะจำนวน 200 บาท ก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนั่นเอง วิธีการตรวจเช็คยอดเงินนะครับ ก็ให้เรากดมาที่อันที่ 3 นะ จากเมนูที่ 2 นะครับ การถอนเงินในอดีตนะครับ มันก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของเราทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้ามาดูรายการล่าสุดที่เราแลกไปก็จะเป็นShopee Pay นะครับ รายการนี้กดตรงคำว่าสำคัญตรงนี้เนาะ แล้วก็กดเปิดนะครับ กดเปิดเผยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเปิด URL แล้วก็กดเปิดได้เลย พอเรากดเปิดมาเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น Shopee Pay นะครับ เป็น Shopee Pay บาทนะครับผม แล้วก็จะเป็น THB บาทตรงนี้นะครับ แล้วก็กด collect นะครับ ตรงนี้เลย กดเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย รอสักครู่นะ มันก็จะขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการเติมนะครับ ก็ให้เรากดลิงก์ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีข้อความขึ้นมาเนาะ แต่ถ้ามันไม่เป็นลิงก์เนี่ยเราก็จะขึ้นแบบนี้เลย เมื่อกี้มันช้านิดหนึ่งมันเลยขึ้นเป็นลิงก์นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะ กดเติมเงิน แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีนะครับ ในส่วนของ Shopee Pay Shopee Pay เนี่ย ถ้าเรายังไม่เคยสมัครก็ไปสมัครก่อนนะครับ มันจะใช้เหมือนกับบัญชี True Money Wallet เนาะ ที่ใช้เบอร์ในการรับเงินนะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปตรงนี้ทั้ง 2 ช่อง แล้วก็กดเติมเงินได้เลย พอเราทำการกดเติมเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย เงินก็จะเข้าไปที่ Shopee Pay ทันทีนะครับ อันนี้คือการเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือวิธีการเติมเงินนะครับ การเติมเงินเนี่ย เมื่อเราแลกเงินไปเนี่ย เงินจะยังไม่เข้ากระเป๋าของเราทันทีเนาะ เราจะต้องรอก่อนนะครับ วิธีการแลกนะครับ แลกอย่างไรอ่ะ เมื่อเรามีคะแนนครบแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราต้องการแลกเป็น True Money Wallet เนาะ อันนี้ไม่เชิญเพื่อนก็แลกได้นะครับ ขอแค่เรามีคะแนนให้ครบตามจำนวนนะครับ กดเลือกรายการนะครับ พอมันขึ้นติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรานะครับใส่เบอร์ของโทรศัพท์มือถือของเราเนาะ ลงไปด้านล่างแล้วก็กดยืนยันการแลกรับได้เลย พอเราทำการกดยืนยันเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นนะครับสถานะด้านล่างตรงนี้ การถอนเงินรอดำเนินการนะครับ วิธีการตรวจสอบกดไปที่การถอนเงิน แล้วก็กดด้านล่างเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการล่าสุดที่ผมกดแลกไปเมื่อกี้เป็น True Money Wallet เนาะ100 บาทนะครับ อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับ การถอนเงินเนี่ยจะใช้ระยะเวลานะครับ 2-3 วันทำการ ไม่เกิน 7 วันได้รับการอนุมัติยอดเงินแน่นอนครับ ต่อไปเป็นเมนูกระเป๋าสตางค์ของเรานะ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินคะแนนที่เรามีอยู่นะครับ คะแนนเนี่ยของผมมี 1,931 คะแนนคำนวณเป็นเงินดอลลาร์ให้เราดูตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.39 ดอลลาร์นะถอนเงินไปทั้งหมดอยู่ที่ 565.3 ดอลลาร์แล้วนะครับที่ถอนไปตั้งแต่ใช้งานครั้งแรกเลย ต่อไปก็มาดูที่เมนูกำแพงข้อเสนอนะครับที่เขียนคำว่ารับ BXT อันนี้ก็จะเป็นช่องทางในการทำรายได้เนาะก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับก็จะมีเว็บไซต์นะครับที่เป็นพันธมิตรต่างๆนะครับที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์เป็นเครือข่ายพันธมิตรในเว็บไซต์ของ Bucksify นะครับก็จะมี BitLab CPX Profit นะครับ Time War ต่างๆที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับสำหรับวิธีการทำเงินนะครับก็กดเปิดนะครับกดเปิดเข้าไปนะอันนี้ก็จะเป็นยกตัวอย่างของ BitLab แล้วกัน BitLab เนี่ยพอเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะมี 2 หัวข้อนะครับมี Offer นะครับก็คือจะเป็นพวกแอปต่างๆที่เราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะเข้าไปทำภารกิจได้นะสำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับเราก็เลือกแอปที่เราต้องการดาวน์โหลดได้เลยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนบอกเลยนะถ้าเป็น Android มันจะขึ้น Android แต่ถ้าเป็น iOS มันจะเขียนคำว่า iOS แล้วก็มีรูป Apple เนาะการดาวน์โหลดก็กดดูภารกิจนิดนึงว่าตัวภารกิจเนี่ยมันให้เราทำภารกิจอะไรบ้างนะครับถ้าเราดูแล้วอ่านไม่ออกก็ใช้ Google แปลภาษาได้เลยนะครับอันนี้คือการดาวน์โหลดเกมนะครับส่วน Survey นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามออนไลน์ในการรับในส่วนของคะแนนนั่นเองนะครับและก็เว็บไซต์อื่นๆเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับแต่ละเว็บไซต์เนี่ยการทำจะไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่การใช้งานในแต่ละเว็บไซต์นั่นเองส่วนของขวัญรายชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆ1ชั่วโมงคะแนนเนี่ยก็จะเป็นการสุ่มตั้งแต่5คะแนนถึง2คะแนนเลยกระดานผู้นำนะครับก็จะเป็นการจัดอันดับรายวันและก็รายเดือนนะครับตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีคะแนนแจกนะครับตามลำดับเนาะ1ถึง10รายวันเนี่ยก็ดูด้านขวามือตรงนี้ในกรอบสีม่วงได้เลยจะเป็นคะแนนนะครับที่มันขึ้นเป็นเงินบาทเนี่ยก็เพราะการแปลภาษาเนาะมันก็จะขึ้นแบบนี้สำหรับรายเดือนนะครับมันก็จะขึ้นคะแนนที่มากกว่านะครับก็ใครที่ติดอันดับ1ถึง10ในระยะเวลา1เดือนได้เนี่ยก็จะมีคะแนนตรงนี้เพิ่มเติมให้นั่นเองต่อไปเป็นการอ้างอิงหรือว่าการแนะนำเชิญชวนเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มเติมอันนี้ก็ทำได้ทุกคนเลยนะครับมีสิทธิ์เหมือนกันการทำรายได้นะครับจะมีลิงก์ตรงนี้ในการนำไปโปรโมทนำไปแชร์นำไปแบ่งปันต่อได้เลยตามช่องทางออนไลน์ที่เราสามารถทำได้นะครับการแบ่งปันรายได้ของเราเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดที่เขาทำคะแนนได้นั่นเองนะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยสำหรับภารกิจนะครับภารกิจเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น2แบบ1คือแบบประจำวันทำได้ทุกวันเลยถ้าเราทำจบรับคะแนนเพิ่มเติมได้เลยสำหรับภารกิจตรงนี้แบบที่2เป็นแบบตลอดชีพที่ทำได้แค่ครั้งเดียวทำจบรับคะแนนแล้วก็ไม่สามารถทำต่อได้นะครับตัวนี้ผมทำเสร็จไปแค่3ภารกิจเองนะครับส่วนภารกิจที่มันยังไม่เสร็จเนี่ยก็ต้องทำต่อไปเนาะประมาณนี้สำหรับการใช้งานของ Bucksify แล้วก็การรับเงินเข้ากระเป๋าของเราเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ยากเนาะจ่ายเงินจริงปกติเหมือนเดิมใครที่ดูแล้วสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะตรงคอมเมนต์ปักหมุดฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ